สมาร์ทการ์ดแบตหมด ใช้ไขควงปากแบนทำการงัดสลักล็อกที่ด้านหลังออกทั้งสี่ตัว โดยเสียบไขควงปากแบนเข้าในรู จากนั้นดันเข้าที่ด้านใน ทำแบบนี้เพื่อปลดล็อก เมื่อปลดล็อกสลักออกทั้งสี่ตัวแล้ว ก็สามารถเปิดฝาครอบสมาร์ทการ์ดออกได้เลย จากนั้นนำแผ่นวงจรออก แล้วใช้ไขควงปากแบน ดันถ่านออกทั้งสองก้อน เปลี่ยนถ่านก้อนเก่าออก ใส่ถ่านก้อนใหม่เข้าไป โดยใช้ถ่านขนาด ซี อาร์ สองศูนย์สามสอง ความจุ สาม โวลต์ใส่เข้าไปจำนวน สอง ก้อน โดยการใส่ให้ขั้วบวกอยู่ด้านบน เสร็จแล้วใส่แผงควบคุมเข้ากับสมาร์ทการ์ด ปิดฝาครอบโดยการกดลงให้แน่น เมื่อแน่นแล้วก็สามารถนำไปใช้งานได้เลย ง่ายๆครับสำหรับวิธีแก้ปัญหา สมาร์ทการ์ดแบตหมด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผม ชวนากร สวัสดีครับ